ว่ามันเบิดปีนี่มันรู้จักเทื่อเด้บอกเพิ่นเนี่ย้
โอ เข้าหลายกว่า 10งวดพุ่นตัวนี่
โอ้เสียนะ เบิดปีเนี่ย
เบิดปีเลย เนาะเนาะ
แต่ว่าเลขล่างนี่ว่าบ่ผิดจักเทื่อเด้แต่บอกให้ว่า
แล้วปากกาให้เพิ่นแม่แดงปากกาให้พ่อ
เฮ็ดบ่งเดียวมันก็ฮู้จักดอกว่าเลขมันสิออกลักษณะนั้นนะที่
เออ สอนสูตรฟรี
ไม่หวงสูตรแม่นบ่
สิบ่หวงสิมีวิธีจับสองตัวนั่น
โอ
คือว่าคือคันบ่รู้เก่งก็เอาทั้งสองตัวเลย
้ เข้าทุกงวด
มันสิ มันสิเป็นเลขล่างมาทันทีนั่นนะ
เข้าทุกงวดเลยบ่พ่อ
มันสิเป็นสิมาคงวดจังซี่นะ สองมันแม่นอยู่เลขสอง
เอาเพื่อนเลขถือแม่นคงงวดติ
บ้านเลขที่แม่เลย
โอ
แห่งถือละ1,000
โอ้
2,000 3,000หนึ่งเนาะมีทุน
ปา
ถามอยู่เบิ้งทำไม
ด
เดี๋ยว
ว่า
อันนี้พ่อลุงพ่อลุงแม่
โอ้ยอัน เนี่ยยังใกล้ๆกัน
แม่
น้องสาวยายแก่น
ไหนบ้านไหน
นี่เด้
พุ่นแก่นเฮียนมันอยู่แก่พูนหัวคำน้อยพุ่น
บ้านพ่อลุง
มีแต่เซียนเด็ก
แก่ใหญ่ไป
พ่อ
ที่สันแถวนี้
ลุงแม่แม่
แกก็ซื้อแล้วแกก็เที่ยวมาถามอยู่นี่ละ
นี่เราเพิ่นฝันว่าอัน พ่อลุงฝันเห็นอันบ้านพ่อมึงหลังเก่า บ้านเลขที่อีแม่ก็105เด้แม่ก็ยังบอกอยู่นาง
เป็นถูกทุกงวดเลยบ่ครับ
มันก็ถือพ่อได้ใส่เพิ่นละ
อืม อืม
มันอยู่คนเดียวเนาะ
บาดนี้พ่อมักฟันธงตัวใดงวดนี้ คิดว่าตัวใดสิมา
เพราะว่าเลขเจ็ดสิมาเลขหนึ่งบ่มีดอกเลข
เป็นสูตรคำนวณล้วนๆ
แต่ก็มัน
เขาจักงวดละสูตรคำนวณนี่
ว่ามันเบิดปีนี่มันรู้จักเทื่อเด้บอกเพิ่นเนี่ย้
โอ เข้าหลายกว่า 10งวดพุ่นตัวนี่
โอ้เสียนะ เบิดปีเนี่ย
เบิดปีเลย เนาะเนาะ
แต่ว่าเลขล่างนี่ว่าบ่ผิดจักเทื่อเด้ตลอด
เออ
ตัวใดตัวนั้นแต่ว่าจับคู่บ่ถือจักเทื่อ มันจับคู่บ่ถือแล้วพอซื้อเลขน้อยตัวของซี่นะ
โอ้พ่อซื้อหน่อย
เอาส่วนมากที่เข้านี่คือจับคู่หรือวิ่งพ่อ
เลขวิ่งนี่บ่พลาดดอกแต่ว่าจับคู่มันบ่อยากอยู่บัดใดแต่ว่างวดนี้คิดว่าอยู่เลขตัวนี้ก็เป็น73นั่นล่ะคิดว่าใน
วิ่งเหรอครับนี่
วิ่งล่างตัวใด
วิ่งล่างคือ7ตัวเดียวเลยเลขมันถือ
วิ่งบนได้จ้า
วิ่งบนคือ6
บ่รู้จักเทื่อคันเลขวิ่ง
แต่ว่าเลขบนนี่ก็บ่ทั้งว่าแน่ปานใดดอกแต่ว่าเลขล่างนี่
ซัว
บ่พลาด
โอ
ให้เฮ็ด้
คักแท้
ผิดยากว่าเลขล่างสองตัวมาตัวหนึงนี่บ่ผิดจักเทื่อ
อืม
เฮ็ดเบิ่งคงว่าเด้ คำนวณมาเบิ่งซะก่อนว่ามันออกมาเนี่ยมันสิอยู่จุดใดจุดใดจังซี่พอรู้จักเด้แม่นบ่ล่ะ
เออ ว่าแต่เลขออกพ่อคำนวณได้เลย
สิคำนวณออกมาว่าเลขสองตัวมันสิอยู่หม้องใดมันจุดใดมันสิอยู่คือเก่าว่ามันก็อยู่จุดเก่ามันมันเคยอยู่จุดเก่ามันแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
คือเราต้องเอาเลขท้ายบนมาเฮ็ด
ลุงปากกาไปแล้ววะ
ว่าแต่เลขออกนี่พ่อสิสามารถคำนวณต่องวดได้
คือมันออก03 2เที่ยมันสิมาตัวเก่ามัน2เที่ยแม่นบ่
อืม
มันออก03มันก็มา7กับ1มันก็มาออก 31งวดนี้มันก็มา7กับ1คือเก่าเด้มันออกตัวเก่า
อืม
แล้วหลักหน่วยมันตัวเก่ามันก็ออกตัวเก่าอยู่ดีล่ะมันบ่หนีดอก
พ่อมีความมั่นใจเลยแหละไป
นั่นล่ะมันสิเป็นลักษณะนั้น
เลขล่างเลขบน
มันออกศูนย์มันออกมา 04 4มันก็บ่ฮอด4มันก็มี4แล้วมี5มี6มี7มี8มี 9มี0กับ2
อืม
2กับ8มันเรื่องนี้เห็นว่า มันออก 8 9คือเก่าเรื่อง
อืม แถวนี้มาเอาน้ำพ่อหมด
มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ แม่นไผว่าโอ้กูซื้อเลยบ่คูณกูบ่ยอม บ่ยอมกูบ่คูณกูสิซื้อตามใจกูละ
เต็มอยู่นี่ล่ะ
กลับน้ำแน่ล่ะเนาะ
แต่ว่ากลับอยู่แต่ว่าเลขนี่บ่คูณ
จานนะ
เพราะเลข
เต็มเลยอยู่นี่ล่ะ
สูตรของกูนี่กูถ้าว่าเป็นเลขล่างอยู่บอกหมู่เลยว่าเลขกูมาล่างล้วนๆบ่เกี่ยวกันหยัง
นอน ปีที่ปี
คือที่แน่ๆนี่จับเลข7ไว้ก่อนโลดจังดอก
ล่างบ่หรือบนพ่อรักเจ็ด
เลขล่างเลข7มันเลยมาอยู่บน
โอ้มันสิมาล่าง อันนี้พ่อคำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้วนะคำนวณเฮ็ดไว้แล้วมันชนะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะคือเป็นสูตรของคุณพ่อคำนวณไว้ มันได้เจ็ดล่าง
มันได้7ล่าง
เลขบนเนี่ยค่ะ
เลขล่างเลขบนมันต้องเป็น6แหม เพราะเลขจับคู่ถือก็เลข62นี่เลขธรรมดาคือพอเขียนไว้เห็นบ่ เลข
ล่างเป็นเจ็ด
นี่ถ้ามันบ่ออก62มันก็ออก26เพราะว่าเลขมันกลับไปกลับค่าอยู่ เลขว่ามันเก่าหรอก มันแม่นเป็นไปไว้แล้วเก่าถือยาก
เลขเก้าบ่มาติพ่อ
บ่แม่นเลขก็บ่แม่น บ่ถือเลขเก่า
พ่อ บาดนี้หกกับเจ็ดมานำกันได้บ่เนี่ย
บ่แน่ดอกมันบ่ค่อยออกเหมือนกันนี่ แต่ว่ามันก็จับคู่กันออกได้มันออกหลายเที่ยอยู่
โอ้
มันก็จับคู่กันออก
มันมักมานำกันหลายเทื่ออยู่
มันมาเหมือนอยู่
หกกับเจ็ดนี่เนาะ
คือมันออกมาตัวใดมันมี6มันออก6มันมี7มี8มี9มี0จังซี่มันออก90 60จังซี่นะเห็นไหมล่ะ
อืมค่ะ
มันจะเป็นลักษณะนี้เด้เรื่อง
บาดนี้พ่อมักสุดๆนี่บนนี่มักตัวใด
มัก6เรื่อง
หกหยัง
มันซื้อ62นั่นแหละเรื่อง
62
คือพอเขียนให้นั่นแหละ บ่ซื้อตัวอื่นหรอก
อืม
ถ้ามันจะออก64มันก็บ่ซื้อหรอกเรื่องคือว่ามันบ่แม่น
เรียกลูกของลุงมาสองเพิ่นว่า
โอ้ยเรียกมาคือกันเบิด
ลุงทำหน่อยก็ว่า
เสียรถว่าเรียกมันมาสองอยู่ท้ายหมู่เลยบุ
บัดเลขล่างเด้พ่อมักตัวใด
มาเก็บตามนี่เรียกล่างเลย
73
ว่าจะซื้อเรียกลอตเตอรี่โยไปหามันบ่มี
คือมั่นใจได้เถอะไป
ว่าจะซื้อลอตเตอรี่นี่แต่ว่าบ้านนี้คันสิซื้อลอตเตอรี่นี่เรียกล่างว่าซื้อที่บ้านดีกว่า
อู้พ่อ
เพราะเขาซื้อ100เขาก็บ่ได้กลับเรียกอยู่แล้วมาได้ก็ได้พัน
ตัวพิเศษบ่
มันบ่มีหรอกมันบ่คำนวณบ่ใครถือเราเลขสามตัวมันยาก แต่ว่ามีผู้บอกอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลกันจังซี่นะ
พ่อ ตัวใดเขาบอกมา
เขาว่าเลขนี่เลขหลักร้อยมันนี่เลขมันนี่
อืม
ครับ
ถ้ามันบ่มี8มันก็เป็น0ว่าซั่น
บ่
ตัวไหนแม่ตัวไหนตัวไหนพ่อ
หลักร้อย
หลักร้อยมัน
ศูนย์หยังล่ะพ่อ
แต่ว่ามันจะเป็น0 0 6 2หรือที่เป็น8 6 2ไปจังซี่บ่เลขไปมันสิคืออยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ
เอ้าไอ้ผมขอถามหน่อยพ่อไอที่ว่า พ่อได้503มาพ่อเอามาจากไหน
โอ้ยเรียกหมู่เขามาบอกนี่ล่ะเขาก็ได้ว่าเรียกก็ได้ตัวใดเอาบักหา ไปใช้เด้อหลักร้อยนั่นบอกแปดไปใช้ว่าซั่น
โอ้
โอ้เป็น 503
มี
เออ
โอ้
เมื่อนี้เขาว่ามันหลักร้อยตัวเก่าว่าซั่นมันมีแปดกับศูนย์ว่าซั่นเขาว่า
อืม แสดงว่าเซียนเลขนี่หลายสิมาคำนวณใส่กัน
เออแต่ว่าเขาก็ส่งมาตามนั่นหนังสือเขานะ
โอ
มัน้มีหมู่มีหยังไปจังซี่
มาเต็มหมดเลยอยู่นี่ล่ะ
มาเต็มเฮียนเลยบ่พ่อ
เออแต่มือเขาก็มาเรียนนี่แต่กันจุ่มนี่ละ
เฮียนนี่ล่ะ
แตกสวด
พ่อ
แต่หุ่มหุ่มอยู่
สวด
ถ้าเพื่อนมาพ่อเรียกผมในเด้อ
นี่จังได๋ก็มาเพิ่นตัว
เออพอคน พอเคยมีหมู่ไปหลายๆจังซี่
เออ
เออคือบ้านพระกบจังซี่บ่มีหมู่หลายนี่
หมู่เซียนเลขนี่หลาย
เออ บ้านพระกบนี่หลายพวกตาเมียนตาเมือนมันยักไว้ละพวกตาไส้มัน
ปา ด รู้จักพ่อหมดเลยแถวบ้านนี่
พระกบ เออเคยไปอยู่ร่วมกันนั่นสินะ
ปาดพ่อดังอยู่เด้นี่เนาะแถวบ้านนี่
เออเคยไปอยู่ร่วมกันนั่นสิกินน้ำกันเว้ากันไปจังซี่นะ
เป็นสูตรคำนวณเป็นแนวทางนะคะ
แต่ว่า เพิ่นบ่ใช่เงินแก่ตายแล้วมื้อนี้บ่ได้ไปหาแก่หลายปีแล้ว
อืม
แก่ก็แม่นอยู่ดิของแก่ก็ได้วะ
โอ้มีแต่เซียนบอกพ่อ
เออ
คือแต่ละมื้อนี่เก่งเลขเลย
อันกินเหล้านำกันเออแก่ว่าเรียกมื้อนี้ถ้าบ่มีสีนี่ตัดหำบักไส้เลยว่าซั่น
โอ้ เอา
<laughs> ท่ากันน่ะ
เออ
พ่องวดนี้ถ้าไม่มาล่างนี่คือให้ดีดหำปะ
<laughs>
ก็คือว่าเลขมันมาลางอยู่น่ะเลขมันเคยมามันบ่ผิดดอกเชื่อรถว่าเลขมันบ่เคยหลุดมือจังซี่
โอ้
เพราะเลขนี่มันบ่เคยหลุดหนีจักเที่ยแหม
มันเข้ามาเป็น10งวดแล้วเนาะพ่อ
เออ จำ
ของคนมาสู่งวดนี่ว่าเพิ่นเล่นมันเป็นซื่อ
อ
อืมื
ม
เลขที่มันออกมานี่แต่ละงวดนี่เอาเลขท้ายมาให้พอเบิ่งดอกพอเฮ็ดเบิ่งเพิ่นสิถือมาวัดคู่งวดบ่เคยหนีจักเที่ย คือเลขล่างนี่ล้วนๆเลยบ่เกี่ยวกันกับหยังนี่
อืม ใคร
ใช่ปะ
ไผมีเลขจับคู่แม่นแม่นนี่
ออก เออถ้าเจ้าคูณแม่นจับมาใช้เลยเนี่ย
มาเก่งใส่กันเลย
ก็ถามเขาอยู่สู้ได้ตัวใดมามาใช้เลขกูรถบ่ได้คูณดอก
<laughs>
งวดนี้ล่างวิ่ง7
เพราะว่ามัก7พอไปซื้อ73จังซี่นะ
โอ้แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยไม่เคยหลุด
เออมันบ่หลุดมือดอกเลขมันบ่เคยหลุดจักเที่ย บางนึงพอก็ว่าเลขจังได๋ก็มา8ล่างอะเลข
อ๋อที่ไม่เคยหลุดก็คือเลขวิ่งแต่ว่าจับคู่นี้หลุดอยู่
เออเลขวิ่ง จับ หลุดบ่ได้มันนึงน่ะ
แล้วจับคู่หน่อยพ่อจับคู่หน่อยเนาะ
จับซื้อเลขตัวเดียวซื้อ85ได้ดิมันนึงน่ะ
โอ
โอ้้
เพราะว่า รู้อยู่ว่าเลขนี่เลข 8นี่ต้องมาแล้วเป็นหลัก10นะ
อืม แสดงว่าสูตรมันมาหา03นี่พ่อบ่ได้ซื้อนำเขา
เออบ่ได้ซื้อดอก
มีแต่เขาถือจนจนแต่พ่อ
เขาก็เลยว่าดันแต่เลขเจ้าของดีกว่านะถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
อืม
เพราะเคยเฮ็ดจังซี่
แม่นเพิ่นหมด 200 บ่
มันจังเบิดบ่หลายเนาะ
มันคือบ่คูณเรื่องน่ะสิคูณเป็นหยังเลข8มันบ่ได้อยู่เทิง ว่าจังซี่นะ เลข8มันอยู่ตาราง
เขาบอกให้กลับก็บ่กลับว่าติพ่อ
เออ กลับมาหยังเลข8เลข8มันมาอยู่ตารางมันอยู่บ่ได้ขึ้นบนดอกเลขน่ะ
โอ
แต่ว่าสมมุติมันสิขึ้นบนก็ช่างมัน
้ บ่ต้องกลับว่าซั่นคักอีหลี
นี่ว่า ออกมามันจะเป็นความวันว่าอะไรที่เลข8 อยู่ล่างแล้วออกมาอยู่ล่างเลข8
ได้เมียมาบ่
9อ่ะ
เออ
อืม
โอ้ย มันเห็นบ่เท่ามันสิรักคือว่า
แสดงว่าปีนี้ปี67นี่ยังไม่หลุดเลยบอก
มันหลุดจักเทื่อนี่ปี67นี่เรียกล่างเขามาทุกงวด
ยายสีฟังเลขที่โทรศัพท์มันมีโทรศัพท์ เลขออก
เฮาสิไปคำนวณลองเบิ่ง
อืม
สิเอาไปให้ไปพิจารณาเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวลูกที่จับ
เอาปีนี้ยังไม่หลุดเลยบอก
เออพอจะเอาไปฟัง
เขามาเป็น 10 งวดแล้วเนาะ
ให้เอาเลขสูตรของพ่อนี่ไปเฮ็ดลองเบิ่งที่ว่ามันออกมาตัวท้ายมันเด้อ
ครับ
พ่อจะบอกวิธีเฮ็ดเอาปากกามา
หวงสูตรไหมนี่
บ่ได้ห่วงหยังบ่ได้เฮ็ดได้แล้วไป
โอ้มาเรียนสูตรน้ำพ่อสมปองโลด
เออบ่ให้ห่วงบ่